ที่มีคุณพ่อที่แสนดีนะอาสาธุให้กลับไปโชคดีนะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เดินมาเดินมาร้อยยี่สิบบาทมาเลยหยอดใส่ตู้นี้ นะครับรับหลวงพ่อโตกลับบ้านหนึ่งองค์สาธุนำไปใส่กรอบนะแขวนติดสร้อย ก่อนที่จะห้อยติดตัวตั้งนะโมขึ้นสามจบอาราธนาองค์หลวงพ่อโตว่า พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังลอยน้ำมา คุ้มครองท่านขอให้ท่านโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีรับทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปไม่เจ็บไม่จน ไม่ชนไม่เฉียวพี่น้องเอ๋ยขอให้รวยขอให้รวยทุกคน ที่มีหลวงพ่อโตนะ แต่วันนี้มีหลวงพ่อโตแล้วหรือยัง ถ้ายังเดินมาเดินมา เหลือเวลาอีกสิบห้านาที โอ้ เสียดายจัง อ่าถวายสังฆทานไปทางนี้ นะครับถวายสังฆทานถวายน้ำดื่มช่วยหน่อยได้ไหม มากันเยอะเลยเนี่ยน้ำไม่พอเลี้ยง เออขอน้ำสักคนละกล่องแหมมันไม่เท่เลย นุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อแขนยาวผูกไทไม่เท่เลย แอบดับดีเหมือนกัน อ่ะร้อยยี่สิบบาทใส่ตู้นี้นะรับเหรียญหลวงพ่อโตหนึ่งเหรียญนะของขวัญวันพ่อต่อจากเมื่อวานนี้และเหลือเวลาสิบห้านาทีนะครับผมจะหมดเวลาแจกแล้วนะอยากให้ได้ไปคนละองค์นะของขวัญวันพ่อ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอ้าวเดินมาเลยเดินมาเลยนะเหลือเวลาสิบห้านาที อาจจะแจกให้สักสามสิบท่านพอ อ่าได้ใส่ตู้นี้เลยนี่แหละก็เรียกว่าคนมีบุญนะอ่ะสาธุทำบุญให้พ่อให้กลับไปโชคดี สุขภาพแข็งแรงอ่ะร้อยยี่สิบบาทใส่ตู้นี้อ่ะสาธุให้กลับไปโชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะนี่คือคนรักพ่อนะครับตอบแทนพระคุณของท่านปีละหนึ่งครั้ง ทำบุญวันพ่อนะอ่ะเดินมาเดินมา ร้อยยี่สิบบาทหย่อนตู้นี้อ่ารับไปเลยนะหนึ่งเหรียญอ่าใส่ตู้นี้เลยภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสาธุหมังหมังสตังเยอะๆหมังหมังสตังเยอะๆหมังหมังสตังเต็มกระเป๋าอ่าเดินมาเดินมา ถวายน้ำดื่มนะอ่าเดินมาเดินมามากันเยอะ น้ำไม่พอเลี้ยงน้ำไม่พอเลี้ยงเอามาช่วยกันหน่อยสักคนละกล่องดิเขียนชื่อบนกล่องน้ำดื่ม กล่องละห้าสิบบาทเลี้ยงคนได้สี่สิบแปดคน วันนี้ท่านมาวัดบางพลีใหญ่ในแล้วได้ถวายน้ำดื่มขอบารมีหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านขอให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนให้กลับไปร่ำรวยร่ำรวยอาสาธุอารักพ่อมาร่วมบุญกันใส่ตู้นะ เรารับเหรียญนะครับเสมาเนื้ออะไหล่ทองหนึ่งเหรียญ นะครับเดินมาเดินมาไหว้พระพรหมก็เดินเลยไปนะจากจุดบริการจากแรกนะครับนี่วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะ อ่ามีเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ไปอุดหนุนกันส่วนท่านจะซื้อที่ดินก็ไปกรมที่ดินนะอยู่ทางด้านนี้เขาแจกวัตถุมงคลอยู่นะ สองร้อยบาทสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทซื้อได้นะวันนี้เราตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเรา นะครับไปซื้อที่ดินกันพ่อแม่ของเราเป็นผู้มีพระคุณและเป็นพระองค์แรกของเรา นะครับรักพ่อรักแม่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และทำบุญให้พ่อทำบุญให้แม่นะครับนี่เขาเรียกว่าลูกกตัญญู และรู้จักพระคุณของท่านอ่ะมาเลยใส่ตัวเนี้ยร้อยยี่สิบบาทนะ รับหนึ่งเหรียญนะเหลือเวลาสิบห้านาที มันจะทันไหมดูแล้ว เออจะทันไหมจะทันไหม ลองดูเดินมาก่อนเดินมาก่อน อ่านะลองดูลองดู ร้อยยี่สิบบาทนะ ใส่เจ้านี้รับเหรียญหนึ่งเหรียญสามร้อยห้าสิบบาทรับเหรียญนี้แล้วก็ ถ้าเรามาได้เรามาวันที่สามสิบเอ็ดวันอาทิตย์เดือนมกรานะเขาจะมีพิธีใหญ่เลย ช่วยสี่ปีนะ อ่าปีมะแม่ปีฉลูปี จอปี เพื่อความปลอดภัย ไม่เจ็บไม่จนนะ วันที่สิบเก้าทำบุญโรงเรียน พระอาจารย์ชลา เฮ้ยวงใหญ่เลยนะ นะครับตามพระราชทานเพลิงของคุณพ่อเจ้าพระคุณเทศ นะครับที่สร้างซุ้มประตูเนี่ยไว้ข้างหน้า นะครับได้สร้างไว้แล้วก็ ที่ของที่ดินก็มีถวายตู้เข้า เอ่อ เหลือเวลาสิบนาที ขอ